สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาเผาบั้งข้าวหลามพี่น้อง มาเผาข้าวหลามครับ นี่ ข้าวหลามตัดมาเองครับพี่น้อง ตัดเองกอกเองนะครับ เฮามื้อนี้ก็ใส่ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำกับข้าวขาวนะครับ มีสองแบบนะครับ ตอนนี้กำลังเผาอยู่ครับพี่น้องนี่ ส่วนสิเป็นจั่งใดนะครับ รอชมเด้อพี่น้อง สิเป็นข้าวหลามแซ่บๆบ่ แบบใด สิสุกหรือบ่นะครับ นี่รอชมกันนะครับ นี่ครับ เป็นการเผาข้าวหลามนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เป็นการเผาข้าวหลามแบบบ้านๆเฮานะครับ เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวนะครับ นี่หน้าหนาวกับเผาข้าวหลาม เดี๋ยวรอชิมพร้อมกันนะครับ ว่าสิแซ่บบ่นะครับ สิเป็นข้าวหลามบ่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
เป็นข้าวหลาม
สูตรนี้ก็ใส่ข้าวเหนียวดำนะครับ ข้าวเหนียวดำก็มี แล้วก็ข้าวขาวนำนะครับ นี่ การเผาบั้งข้าวหลามนี่เฮาก็ต้องตั้งเพิ่นไว้นะครับ ขุดไว้ให้เพิ่นตั้งอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เฮาก็สุมฟืน เฮาก็สุมฟืนรอบๆไว้ อย่าให้เพิ่นติดข้าวหลามนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิไหม้ก่อน แบบนี้สุกแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็สิงามพร้อม คล้ายๆเฮาก็อบเพิ่นนี่รอบๆนะครับ นี่ ถ้าเอาเข้าใกล้เข้าชิดคือเตาถ่านนะครับ เพิ่นก็สิไหม้ได้นะครับ นี่ครับ สูตรนี้รับรองแซ่บแน่นอนนะครับ นี่รอชิมนำกันเด้อพี่น้องนี่ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ยามแลงต้อนรับปีใหม่นะครับ ต้อนรับปีใหม่นำกันครับมื้อนี้ นี่ครับ การเผาข้าวหลาม กะเฮ็ดบ่หลายครับมื้อนี้ 10 กว่าบั้งพี่น้อง นี่ 10 กว่าบั้งนะครับ เฮากะสุมไฟ สุมไฟไว้รอบๆแบบนี้นะครับ กะระวังแหน่เด้อครับ บั้งไม้ไผ่ ไม้ไผ่จุดไฟเพิ่นก็สิแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนะครับ เฮาควรสิเอามีดเฉาะให้เพิ่นแตกซะก่อนนะครับ จั่งเอามาเผา นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการใส่ไม้ไผ่ที่เฮามีอยู่นะครับ เฮามีฟืนหลาย เฮาก็ใส่ฟืนเอาครับพี่น้อง บ่ต้องเปลืองถ่าน นี่ครับ เฮาก็ลมไปจั่งซี้นะครับ ก็สุมไปนำนะครับ จุจุไปนำนะครับ นี่ก็เป็นการเผาข้าวหลามแบบบ้านๆเฮา สุกแน่นอนครับพี่น้องแบบนี้
เดี๋ยวไปเฮ็ดยำมัน
เพิ่นรับประกัน นี่สูตรเพิ่นเอง เจ๊หวี เจ๊หวี <laughs> อันสูตรแบบนี้นี่สุกแท้แน่นอนแม่นบ่
สุกจ้าสุกสุกแท้แน่นอนจ้า
โอ้ เคยเฮ็ดบ่
เคยจ้า
อันนี้เฮ็ดประจำเลยแม่นบ่
แม่นจ้าแม่น
นี่ครับ
บ่เป็นข้าวหลามก็เป็นข้าวสารเท่านั้นล่ะเป็น
ข้าวหลามสูตรเจ๊หวีรับประกันคุณภาพ
โอ้เป็นข้าวสารหรอกมีแต่เป็นข้าวหลาม
นี่ครับพี่น้อง สุกแน่นอนครับเพิ่นรับประกัน นี่ เป็นหยังจังบ่เอาไฟเข้าจุแบบนี้
ย่านเพิ่นไหม้ก่อนสุกจ้ะ
ย่านเพิ่นไหม้ก่อนสุก
แม่นจ้ะ
คันเอาจุไปเลยนี่เพิ่นสิไหม้โตบั้งข้าวหลาม
แม่น แม่นค่ะเพิ่นสิไหม้ไม้ไผ่เฮาแหมค่ะมันสิไหม้้
โอ
มันสิบ่งาม
โอ้ที่บ่งามนำ
แม่นค่ะแม่น
อ๋อแบบนี้ก็คล้ายๆเฮาก็อบเพิ่นไว้เนาะ
แม่นค่ะ
อบเพิ่นไว้รอบเลยนี่ครับพี่น้อง เจ๊หวีรับประกันคุณภาพ
อีกส่วนหนึ่งคือเพิ่นสิฟดขึ้นค่ะเบิ่งดิล่ะเพิ่นสิฟดขึ้นเด้อน่ะ
อ๋อ ที่เฮาเอา ไอ้ ใบกล้วย จุไว้นะครับ การเฮ็ดข้าวหลามแบบนี้นี่เฮ็ดแบบใดมีสูตรแบบใดสูตรเด็ดบอกพี่บอกน้องเฮาเนี่ย
จ้ะ
มาเขา <laughs> ต้องมาเขาแท้ๆล่ะครับพี่น้อง
แม่นแม่น แม่นค่ะเฮามาเขาก่อน
มาเขาเนาะ
แม่นค่ะ
ให้เพิ่นอ่อนๆเนาะคือเฮาสินึ่งข้าวนี่แม่นบ่
แม่น แม่นแม่นค่ะต้องมาเขาก่อน
โอ้บัดนี้ก็เอามาคลุกกัน มีหยังแหน่มีเกลือ
เอาเฮาก็ให้ใส่บังแล้วก็
ให้ใส่บ้าง
แต่ว่าน้ำกะทิน่ะเฮาต้องใส่
ปรุง
แม่นเฮาต้องใส่น้ำตาลเกลือให้มัน
น้ำตาลปรุงเกลือให้เพิ่นได้รสชาติ
แม่นให้มันออกรส แม่นให้มันมีรสชาติ
โอ้ปรุงน้ำกะทิก่อน
แม่นค่ะแล้วก็เอา
แล้วก็จังเอาไปกรอก
แม่นค่ะกรอกใส่บังเลย
ที่เฮาใส่ข้าวสารไว้
แม่นค่ะแม่น
ข้าวที่เฮามานั่น
แม่น
โอ้นี่ครับพี่น้อง กะสูตรง่ายๆนะครับก็ลองเอาไป
บ้านๆเฮา
เฮ็ดเบิง อันสมัยตะกี้นี่กรอกข้าวสารดิบๆเลยเนาะแล้วก็เอาน้ำแช่ไว้เมื่อคืนเช้ามาก็เผา
แม่น แช่ข้าวไว้ เออมาเผา
ซุมื้อนี่เฮาก็มาข้าวก่อนพี่น้องนี่เฮามาข้าวแล้วก็ มาข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามากรอกใส่บั้ง กรอกใส่บั้งแล้วก็ปรุงน้ำกะทินะครับ กะทิมะพร้าวเฮานี่แหละครับพี่น้อง นี่คันบ่มีมะพร้าวบีบเอาสดๆกะทิกล่องก็ได้นะครับ ก็เอามาปรุงให้เพิ่นใส่น้ำตาลใส่เกลือนะครับสามรสไปเลยพี่น้อง นี่ หวานมันเค็มไปเลยนะครับ นี่ข้าวหลามสูตรนี่ก็ลองเอาไปใส่เบิ่ง เฮาก็สิเห็นว่า เพิ่นก็เริ่มเดือดแล้วเด้พี่น้องนี่เพิ่นก็เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนี่ ฝุ่นเดือดป๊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 อดแล้วนะครับ นี่สิสุกอยู่ดอกพี่น้องสูตรนี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายแล้ว นี่ครับ ก็ลองเอาไปใส่เบิง สูตรนี้นี่รับประกันความอร่อยนะครับ ผู้ลางคนก็ว่าข้าวเหนียวกินบ่เป็นค่ะบ่ได้ข้าวหลามนี่แย่เลยว่าซั่น <laughs> นะครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เผาข้าวหลามสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ วิธีการเบิ่งจังไดเฮาจังสิฮู้ว่าไอ้เพิ่นสุกบ่สุก
น้ำมันแห้ง
มีบ่
น้ำมันแห้ง
วิธีการ
น้ำมันแห้งจ้ะ
น้ำที่เพิ่นฟดปุดๆอยู่หม่องเฮาเอาใบตองอัดไว้น่ะ
แม่น แม่นค่ะ
ถ้าน้ำหม่องแห้งๆนั่นหมายถึงว่าสุกแล้ว
แม่น
อ๋อนี่ครับพี่น้อง นี่สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ลุงจักรสิเทศให้เบิ่งนะครับ
พิสูจน์ว่าจ้ะ
พิสูจน์ให้เบิ่งว่าสิแซ่บบ่สิจังไดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเทสเบิ่งนะครับ โอ้หอมพี่น้องหอม <laughs> นี่ครับ
ถามบ้านผู้ชาย
บั้งข้าวหลาม
มันอันเนี้ย ที่กอง
นี่
ตัวนั้นน่ะเอาที่กองโกลง
เห็นบ่พี่น้องขนาดเฮา
นี่ตัวนี้
ไอ้อยู่ห่างไฟปานนี้นี่ เพิ่นก็ยังแบบ ใหม่อยู่เห็นบ่ นี่ครับ ผ่านี่โอ้สิได้ความหอมพี่น้องนี่ ในขณะที่ผ่าอยู่เนี่ย ความหอมของไม้ไผ่นะครับ กับข้าวเหนียวเฮาเนี่ย สิหอมออกมาเลยพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวขาวเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้บ่บางนี่บ่แม่นข้าวเหนียวดำนะครับ นี่เดี๋ยวสิผ่าข้าวเหนียวดำให้เบิ่งนะครับ นี่การผ่าบั้งข้าวหลามก็ผ่าธรรมดานี่แหละครับ ผ่าบางๆบางได้เท่าใดแห่งดีปอกง่ายครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาชิมพร้อมกัน
ตอนนี้ยัด
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดนะครับ นี่เฮาก็ขูดแต่งให้เพิ่นงามๆผ่าได้บางส่ำใดแห่งดีพี่น้อง นี่ ก็สิปอกง่ายนะครับ
เอาพี่ยาไปใส่
อันนี้เพิ่นยังร้อนๆอยู่นี่ยังอุ่นๆอยู่นี่
เพิ่นเอาจากไหนเพิ่นขึ้นบ้าน
จริงๆต้องให้เพิ่นเย็นก่อนพี่น้องนี่
ใส่ เอาไปกินข้าว ขึ้นแล้วกินแล้วนี่กินอยู่นี่
เพิ่นสิ
กินอยู่ข้างล่างนี่
ติดเยื่อดี อันนี้จักสิติดดีส่ำไหนเดี๋ยว บั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน นี่ แถมแถมแถ
สวยงามมาก
ม โอ้งามพี่น้องพุ่นน่ะ
ติอยู่แต่ว่าถูกบ่
เห็นบ่ติดเยื่ออยู่
ว่าจักเจือ
ติดเยื่ออยู่ติดเยื่ออยู่นี่ก็สิติดบ่เท่าใดเพราะว่ายังร้อนอยู่พี่น้อง อันนี้พาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ
เฮ็ดเบาๆ
นี่เดี๋ยวจัง
เฮ็ดเบาๆเสียงจังสิออก
นี่ครับ งามงามงามนะครับ กินได้คือเก่าเหรอพี่น้อง อันนี้เฮาก็เทสเบิ่ง นี่
มันบ่ทันเย็นเนาะ
นี่ต้องปล่อยให้เพิ่นเย็นจักหน่อยกันเด้อแล้วก็ไม้ไผ่นี่เฮาผ่าได้บางส่ำใดแฮ่งดีเด้อพี่น้องนี่ ถ้าเฮาผ่าหนานี่เห็นบ่นี่ นี่หม่องหนามันสิติด สิติดนี่เพิ่นสิติดนะครับ เดี๋ยวซิมก่อนสุกบ่
เพียมันสิหลุดออกเลยเนาะ
สุกสุกพี่น้อง สุกอยู่
ขนาดที่
นี่เห็นบ่พี่น้องถ้าเฮาหนานะครับ ถ้าหนาสิเป็นสิ
เครื่องพาห่อนพร้อมละ เพียหลุด
เดี๋ยวซิมกัน
มันไหม
นี่พี่น้อง บั้งข้าวหลาม
โอ้หอม
แต่ตามบ้านผ่านก่อน
หวานมันเค็มสามรสข้าวหลามสามรส นี่
รสชาติดีเนาะ
สูตรเยหวีใช้ได้ครับพี่น้อง ถือว่าผ่านเลย
โต
แซ่บครับแซ่บ
โตหิวกะทิโตมาจะผล หนูเอาเกลือใส่อีก
พอดีพี่น้องครับเนี่ย
เอาใส่หยัง
เหลืออีกเดี๋ยวให้เพิ่นมันมาดดีๆก่อนนะครับ อันนี้เฮาก็อยากผ่าหนาจักหน่อยต้องเอาออกอีก เพราะว่าเพิ่นจังสิติดเยื่อดีพี่น้องเนี่ย ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแซ่บนะครับพี่น้องเนี่ยลองเบิ่งเด้อครับ นี่ครับพี่น้องข้าวหลามสามรส หวานมันเค็ม นี่อันนี้ก็สุกแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ถือว่าโอเคครับพี่น้องผ่าออกมาแล้วงามนะครับ โอ้แซ่บ
นี่
คักเลยพี่น้อง
กะทิตลาด
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ สูตรนี้แซ่บอีหลีนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สุกบ้าง